แล้ววันนี้ <coughs> หมูแดดเดียวกุนเชียงครับผมนี่ของฝากจากย่านะครับผมนี่คุณแม่ โคราชของฝากจากโคราชกินกับน้ำพริกหมูนี่ครับ น้ำพริกหมูแล้วก็ ผักเป็นกระบุงเลยนะครับผม กินเลย ผักเยอะครับผัก แม่ฝากมาจากโคราช หมูอร่อย ต้นหอม หมูแดดเดียวฮะ อร่อย ผักที่สวน ที่บ้านแม่ ปลอดสารพิษ กุนเชียง อร่อยนะ ผักกรอบมากเลย กินกับน้ำพริกหมู เข้ากันเลย ขยำข้าวแบบนี้ครับ อร่อย โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันนะครับผม ขอบคุณครับ